เนี่ยแฟนทิ้งเราไปนะครับโทรไปก็ไม่ค่อยรับไลน์ไปก็ไม่ค่อยอ่านนะครับรับมือยังไงดีคะนะครับเพิ่งเกิดมา2อาทิตย์แล้วค่ะ คือจริงๆคุณจะไม่พลาดเลยนะถ้าคุณจับสัญญาณได้ตั้งแต่แรกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเริ่มหมดรักคุณ1ครับสิ่งที่ห้ามทำอย่าทักซ้ำ2อย่าลงสตอรี่เศร้า อย่าแชร์แคปชั่นเศร้าๆหรืออย่าแสดงออกอะไรก็ตามแต่ให้อีกฝ่ายรู้ครับว่าคุณกำลังเจ็บปวดใจในการกระทำของเขา3ครับ อย่าพยายามทักไปทุกช่องทางมันบล็อกอันนี้มันไม่ตอบอันนี้ก็พยายามไปส่องอันโน้นนะครับพยายามเข้าทุกแพลตฟอร์มพยายามติดต่อเขาอย่าทำครับเพราะคุณจะยิ่งดูไร้ค่ามากขึ้นครับ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องหยุดเลยนะตอนนี้หยุดเลยครับแต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรเวลาที่อีกฝ่ายเลือกที่จะ ไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบคือมันก็เป็นสัญญาณชัดนะครับว่าอีกฝ่ายต้องการเลิกอีกฝ่ายไม่อยากมีคุณอีกแล้วนะครับคุณรักเขานะครับคุณอยากจะคุยกับเขาแต่เขารักคุณยังไงถึงไม่อยากคุยกับคุณคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่นะครับว่าสุดท้ายแล้วอีกฝ่ายต้องการตัดความสัมพันธ์คราวนี้ไอ้วิธีการแก้ปัญหาคุณก็ต้องกลับมาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ทิ้งคุณไปเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ไม่ตอบคำถามคุณเขาเป็นฝ่ายคิดผิดที่ไม่อ่านข้อความของคุณด้วยวิธีการอะไรบ้าง 1. โชว์การเข้าสังคมของคุณเดี๋ยวนี้ไม่ว่าคุณจะไปเข้าสังคมกับเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนที่ทำงานหรือสังคมใดก็ตามแต่ครับ คุณต้องโชว์การเข้าสังคมและวงเล็บว่าสังคมเหล่านั้นที่คุณถ่ายหรือที่คุณโชว์ออกมาเขาต้องไม่รู้จักคนเหล่านั้นเลยเพราะสิ่งนี้มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่คุยกับมันแค่2อาทิตย์มีคนใหม่แล้วเหรอ ไอ้ในภาพเนี่ยไอ้คนใหม่ของมันคนไหนวะใครคือคนใหม่ของมันวะเขาจะเกิดการสงสัยครับคุณกำลังไปกระตุกต่อมที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคนใหม่หรือเปล่าเขากำลังสงสัยว่าคุณมีใครหรือเปล่าหรือคนใหม่ของคุณเป็นใครคุณเริ่มดึงโฟกัสของคนมาที่คุณ คุณต้องดึงโฟกัสของเขาให้ได้ก่อนในลำดับแรก2ครับโชว์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแบบ before after หมายความว่าไอ้ช่วงที่อยู่กับเขาเนี่ยคุณเนี่ยโคตรทำตัวแบบของตายเลยนะครับโคตรทำตัวแบบไม่มีที่ไปโคตรทำตัวแบบเขาดูถูกแต่คุณต้องทำตัวแบบ before after คือตอนนั้นฉันเป็นแบบนั้นก็จริงแต่ตอนนี้ฉันโคตรไม่เหมือนเดิมเลย ทรงผมฉันก็เปลี่ยนไปเสื้อผ้าการแต่งตัวเล็บรองเท้ากระโปรงกางเกงเสื้อของฉันเปลี่ยนไปหมดเลยในไลน์หลังบ้านเนี่ยนะครับเวลาที่ บางคนเรียนแบบแพ็คแบบซูเปอร์ VIP เช่นเรียนสั่งรักเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยเรียนแพ็คคู่เงี้ยก็จะมีครูคมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวครูคมเช็ครายบุคคลเลยนะครับภาพแบบนี้ถ่ายมาแล้วเอ้ยดูดีไหมนะครับเอ้แบบนี้ต้องไปปรับนิดหน่อยนะครับปรับเสื้อผ้าเป็นสีนี้หน่อยนะครับหรือ ทรงผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยต่างๆพวกนี้ครับครูคมต้อง consult แบบละเอียดเลยนะครับเพราะอะไรครับถ้า เราทำให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ before after มันทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาอีกครั้ง คราวนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่อีกฝ่ายอยากหาเรื่องทักหาคุณ เสื้อผ้าของผมที่อยู่บ้านคุณเนี่ยส่งให้หน่อยได้ไหมไอ้สิ่งของอันเนี้ยที่อยู่บ้านคุณยังอยู่ไหม นะครับเอ๊ะลูกเป็นยังไงบ้างนะครับคุณสบายดีไหมมันจะหาเรื่องทักมาในขณะที่เขาทักมาแล้วสิ่งที่คุณต้องทำลำดับต่อไปคือไม่ตอบแต่ถ้าคุณตอบโคตรพลาดเลยไอ้ที่ทำมาทั้งหมดโคตรพลาดเลยคือการไม่ตอบ นะครับในครั้งแรกที่เขาทักมาคุณต้องไม่ตอบ แต่อ่าน แต่คนที่พลาดกันเลยครับพอเขาทักกลับมาเนี่ยอ่านแล้วรีบตอบไม่ใช่ครับคุณกำลังจูงจมูกแฟนเก่า ให้เข้าข้อกับนะมันต้องมีการเล่นเป็นทีละสเต็ปพอเขาทักกลับมาแล้วคุณไม่ตอบมันทำให้อีกฝ่ายสงสัยพอสงสัยเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแพ้คุณรู้สึกแพ้ไหมเวลาคุณส่งข้อความไปแล้วเขาไม่ตอบ และบางคนถึงขั้นต้องไปกดยกเลิกข้อความเพราะกลัวเสียหน้าคุณก็ต้องทำสเต็ปนี้ครับอ่านแต่ไม่ตอบ มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแพ้เมื่อรู้สึกแพ้เขาจะยิ่งอยากเอาชนะใจคุณ พอเขารู้สึกว่าอยากเอาชนะใจคุณมันจะทำอะไรครับพยายามทำดีกับคุณพยายามนัดเจอพยายามถามพยายามซอกแซกเซาซีพยายามประชดประชันใช่สิเดี๋ยวนี้มีคนใหม่แล้วนี่กับผมหรือคุณเลยไม่ตอบอะไรต่างๆพวกนี้ครับ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าและเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก